สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะครับ เป็นวันที่ 18 นะครับ เดือนเมษายน 2554 นะครับมื้อนี้อีสานพาเลาะครับสิพาไป เลาะตลาดสดนะครับ ตลาดนานาเจริญครับมื้อนี้หลังสงกรานต์ก็ ฝนตกพอดีครับ จะแวะไปหาวัตถุดิบครับมื้อนี้ลองมาเบิ่งครับเงิน200สิซื้อหยังได้แน่นะครับ พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ เมนูก็คือ จะมาพากันมาเฮ็ด สิเฮ็ดลาบนะครับเฮ็ด ลาบเนื้อนะครับมื้อนี้นะฮะ นะครับในตลาดนะครับ หลังจากสงกรานต์ก็เงียบเหงานิดนึงนะครับ ก็จะสังเกตว่าเส้น ลูกคนมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเบาตาแสดงว่า กับสงกรานต์เนี่ยก็ใช้เงินเบิดนะครับ ในตลาดก็จะเหลือ ร้านค้าบ่หลายร้านปานใดนะครับ ปกติหนาแน่นก็นี่นะครับนะฮะสังเกตว่ามื้อนี้ มาเทื่อนี้นี่คนย่างหน่อยนะครับอ่ะลองเอาแวะลองดูครับว่า200เนี่ยเขาที่ซื้ออิหยังได้แน่นะครับ อันดับแรกนะฮะ แวะสำรวจร้านค้าร้านผักสดก่อนนะครับร้านผักสดร้านเนื้อนะครับ ร้านขายเนื้ออยู่นี่จะมีสองร้านนะครับ ลองดูว่าร้านไหนที่ สดก่อนหมู่นะครับราคาเนื้อมื้อนี้นะครับ ราคานะฮะที่สังเกตดูก็ อยู่ประมาณกิโลละ200 300ครับ นะฮะ เนื้อธรรมดาครับ200 250นะครับ จะเป็นถ้าเนื้อติดมันนี่300นะครับเนี่ยนะ เนี่ยโอ้มีผู้สาวมาเรียกกุ้งนะครับ สงสัยจะไปกินกับผู้บ่าวนะครับเนี่ย นะอันนี้ก็นี่ฮะโอเคนะฮะร้านนี้นะฮะที่เป็นร้านประจำนะครับนะฮะ ดูเอาเนื้อนี่ก็ค่อนข้างจะ ถือว่าใช้ได้เลยล่ะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้บ่เอาหลายครับมื้อนี้จะแค่เอาแค่ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ ประมาณสัก100นะครับ125บาทนะครับ125บาท นะโอเคก็ ย่างสำรวจก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับแวะกลับมาซื้ออีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ไปซื้อผักสดก่อนนะครับผักสดก่อน นะครับในนี่ก็ พวกกุ้งสดๆนะครับปลาสดๆพวกนี้ก็ มีให้เลือกนะครับ นะฮะ ตลาดนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งนะครับ ที่ มีคนมา ใช้บริการนะครับหลายนะครับ เนื่องจากมีพื้นที่ที่จอดรถนะค่อนข้างจะ ค่อนข้างหลายนะครับ อันนี้ก็ร้านปลานะครับ ซึ่งปกติก็มาซื้อร้านนี้ประจำนะครับมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะฮะน้ำยาปลานะครับ แต่ว่าวันนี้บ่ ได้อุดหนุนนะครับวันนี้ที่ สิเฮ็ดลาบอย่างเดียวนะครับโอเคนะครับลองไปล็อก ย่างสำรวจอีกล็อกหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปซื้อผักนะครับ ซื้อผักอีกร้านข้างหน้านะครับ นี่สาวพม่านะครับเบิ่งครับงามบ่ครับเนี่ยโอเค โอเคแอบเบิ่งสักหน่อยนะครับแอบเบิ่งหน่อยนะครับนี่กับปลาหมึกนะครับ โอเคครับใกล้จะฮอดแล้วใกล้จะฮอดร้านผักนะครับที่ ร้านประจำที่เคยซื้อนะครับลองเบิ่งครับมื้อนี้ผัก สิราคา แพงปานใดนะครับลองดูว่า100ที่ได้ประมาณสักกันนะครับเรียกเนี่ยเรียกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกเสร็จแล้ว ถ้าให้ มินออนไลน์เป็นคนใส่ ถุงให้โอเคหมอนี่แหละครับหมอโอเค เบิดนี่หมอว่า100นะครับมีต้นหอมผักชี สะระแหน่นะครับแล้วก็ สะเดาอยู่2มัดนะครับแล้วก็บะเขือ 3-4 หน่วยนะครับแตง 3-4 หน่วยทั้งหมดหมอบอกว่า100ครับ เขาก็เลยว่าโอ้กินคนเดียวบ่เบิดดอกครับแล้วก็ได้คืนสะเดาไปกำหนึ่งนะครับไปกำหนึ่งนะเพราะว่ากิน แค่อันเดียวก็หลายแล้วฮะก็คือว่ามันคือส่งสีขมนะ ขมหลายแล้วครับก็เลยคืนหมอไปอันหนึ่งครับ ก็สุดละในถุงนี้นะครับก็ เหลืออยู่ประมาณ75 บาทนะครับ75 บาทนะลองเบิ่งนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะ นะครับเนี่ยประมาณนี้ อันนี้คือ100นะครับ100ครับสรุปมื้อนี้เงิน200นะครับเนี่ยได้เนื้อครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ พวกเลือดดีแล้วก็ ขี้เพี้ยเนี่ยเขาแถมมานะครับแถมมาอันนี้เขาก็ต้องมาปรุงซุปอีกรอบหนึ่งนะครับ สรุปแล้วครับเงิน200นะครับได้เนื้อครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ได้ผักอีกประมาณ75 บาทนะครับ โอเคครับมื้อนี้เราสิมาเฮ็ด เมนู ลาบนะครับ โปรดติดตามนะครับอีกคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ